จุดธูปจุดเทียนแล้วก็ระวัง เทียนจะไหม้กันด้วย ถ้าไหม้เสื้อเราเองไม่เป็นไร อย่าไปไหม้เสื้อคนอื่นนะ จุดเทียนจุดจุดธูปจุดเทียนให้พร้อมเดี๋ยวจะได้ นั่งไหว้พระ เดี๋ยวจะได้กล่าวคำบูชา
ดอกไม้อย่างเดียวพอเราถูกเทียนเอายกกิ่งไปครับ
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกแล้วตั้งแต่สร้างวัดมา ที่ว่าเวียนหกโมงครึ่งแต่ก่อนก็สองทุ่มยังเกสองทุ่ม ปีที่แล้วมันนึกในใจเวียนเวียนทำไมวะสองทุ่ม แล้วก็มาทุ่ม ไม่ใช่คืนสุดท้าย พอดีมันคืนสุดท้ายด้วย นี่ถ้าไม่ใช่คืนสุดท้ายก็ ก็เวียนทุ่ม สูงก็เวียนทุ่มมั้ง นี่นับแล้วก็พันกว่าคนแล้วนะนับหลายรอบแล้ว คนมากคนน้อยไม่ได้กิไม่ได้ ซีเรียสอะไรเพราะว่าถือว่า คนที่มาคือคนที่ตั้งใจมาเวียนเทียนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันมาฆบูชาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ปีไหนที่มีแปดสองหนเขาเรียกว่าทิกมาสมันก็จะเลื่อนไปกลางเดือนสี่ วิสาขะก็เก้าเลื่อนไปกลางเดือนเดือนเจ็ด เข้าพรรษาก็ไปเข้าเดือนแปดหลัง
แก่แบบเดินได้ ผมมีมากมาย เราแปลกแปลกใจจริงๆ
เอาละครับก็ช่วง ขออีกสองท่านสามท่านเอา เอาทิพลมาจุดเทียน แล้วก็จะได้
รอนิดนึง
วิ่งกันแต่ละคนเวียนเทียน
แต่ที่รอเพราะเห็นตัวเข้ามาแล้ว เลยรอนิดนึง ไอ้ที่ไม่เห็นตัวก็คงไม่ได้รอ
จุดธูปจุดเทียนเลยทิพลนี่จุดธูปจุดเทียนเลย
ไม่เห็นความสำคัญตรงนี้กันเลย ปีมันจะมีสามเดือนมันจะมีสามสาม
ครับ ขอพร้อมแล้วโอกาสนี้ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ กราบพระพร้อมๆกันครับ ครับโอกาสนี้พร้อมแล้วก็ขอเชิญทุกท่านพึงตั้งใจไหว้พระบูชาพระ ตามลำดับ บัดนี้เราทั้งหลายต้องระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม และคุณของพระอริยสงฆ์ ทั้งสามรัตนานี้ว่าเป็นที่พึ่งและที่นับถือของเราไปจนตลอดชีวิต อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ปฏิปติบูชายะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทีนี้ต่อไปก็ตั้งใจว่าตามกล่าวคำบูชา เนื่องในวันมาฆบูชาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ยะมังมาโค
ยะมังมาโค
มะยัง
มะยัง
ภควันตัง
ภควันตัง
สรณังคตา
สรณังคตา
โยโนภควา
โยโนภควา
สัทธา
สัทธา
ยัสสจะ
ยัสสจะ
มะยัง
มะยัง
ภควะโต
ภควะโต
ธัมมัง
ธัมมัง
โรเจมะ
โลเจมะ
อโหสิโค
อโหสิโค
โสภควา
โสภควา
มัชฌิเมสุ
มัชฌิเมสุ
ชนะปเทสุ
ชนะปเทสุ
อริยเกสุ
อายะเกสุ
มนุสเสสุ
มนุสเสสุ
อุปปันโน
อุปันโน
คติโย
คติโย
ชาติโย
ชาติโย
โคตโม
โคตโม
โคเตนะ
โคเตนะ
สักยะปุตโต
สักยะพุตโต
สักยะกุลา
สักยะกุลา
ปปะชิโต
ปปะชิโต
สเทวะเก
สเทวเก
โลเก
โลเก
สมาระเก
สมานะเก
สัพพรหมเก
สัพพรหมเก
สัสสะ
สัสสะ
มานะ
มานะ
พรหมนิยา
ธรรมนิยา
ปัจชายะ
ปัจชายะ
สเทวะ
สัทเทวะ
มนุสสายะ
มนุสสายะ
อนุตตรัง
อนุตตรัง
สัมมา
สัมมา
สัมโพธิง
สัมโพธิ
อภิสัมพุทโธ
อธิธรรมพุทโธ
นิสังสยัง
นิสันสยัง
โคโสภควา
โสโกภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธ
อรหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจารณะสัมปันโน
วิชาจรณะสัมปันโน
สุขโต
สุขโต
โลกวิทู
โลกวิทู
อนุตตโร
อนุตตโร
ปุริสธรรมะ
ปุริสธรรมะ
สารถิ
สารถิ
สัทธา
สัทธา
เทวะ
เทวะ
มนุสสานัง
มนุสสานัง
พุทโธ
พุทโธ
ภควา
ภควา
สวาขาโต
สวากขาโต
โคปนะ
โคปนะ
เตนะ
เตนะ
ภควตา
ภควตา
ธัมโม
ธัมโม
สันทิฏฐิโก
สันทิฏฐิโก
อากาลิโก
อากาลิโก
เอหิปัสสิโก
เอหิปัสสิโก
โอปนยิโก
โอปนยิโก
ปัจจัตตัง
ปัจจตัง
เวทิตาโพ
เวทิตาโพ
วินยูหิ
วินยูหิ
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
โคปนัสสะ
โคปนัสสะ
ภควะโต
ภควะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
อุชุปฏิปันโน
ภควะโต
ภควะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
ยายะปฏิปันโน
ยายะปฏิปันโน
ภควะโต
ภควะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโน
สามีจิปฏิปันโน
ภควะโต
ภควะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
ยะติทาง
ยะติทัง
จัตตาริ
จัตตาริ
ปุริสยุคานิ
ปุริสยุคานิ
อัฏฐะ
อัฏฐะ
ปุริสปุคลา
ปุริสปุคลา
เอสะ
เอสะ
ภควะโต
ภควะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
อาหุนายโย
อาหุนายโย
ปาหุนายโย
ปาหุนายโย
ทักขินายโย
ทักขิเนยโย
อัญชลี
อัญชลี
กรณีโย
กรณีโย
อนุตตรัง
อนุตตรัง
ปุญญเขตัง
ปุญญเขตัง
โลกัสสะ
โลกัสสะ
อะยัง
อะยัง
โคปนะ
โคปนะ
ถูโป
ทูโป
ปฏิมา
ปาติมา
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
อุทิสสะ
อุทิสสะ
กะโต
กะโต
อุทิสสะ
อุทิสสะ
กตา
กตา
ยาวะเทวะ
ยาวะเทวะ
ทัสเนนะ
ทัสเนนะ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
อนุสระ
อนุสระ
ริตวา
ปริตวา
ปัสสาทะ
ปัสสาทะ
สังเวคะ
สังเวคะ
ปฏิลาภายะ
ตติลาภายะ
มะยัง
มะยัง
โคเอตระหิ
โคเอตระหิ
อิมัง
อิมัง
มาคะ
มาคะ
ปุณณมีกาลัง
ปุณมีกาลัง
ยัตถะ
ยัตถะ
โคภควา
โคภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธ
อรหังสัมมาสัมพุทโธ
จตุรังคิเก
จตุรังทิเก
สาวกา
สาวกะ
สันนิ
สันนิ
ปาเต
ปาเต
โอวาทะ
โอวาทะ
ปาติโมกขัง
ปาติโมกขัง
อุทิสิ
อุทิสิ
ตถาหิ
ตถาหิ
อัฏฐะ
อัฏฐะ
เตระสะ
เตระสะ
ภิกขุสตานิ
ภิกขุสตานิ
สัพเพ
สัพเพ
สังเยวะ
สังเยวะ
ขีนา
ขีนา
สวานัง
สวานัง
สัพเพเต
สัพเพเต
เอหิ
เอหิ
ภิกขุกา
ภิกขุกา
สัพเพปิ
สัพเพปิ
เตอนามัน
เตยมานัน
ติตาวะ
ติตาวะ
ภควะโต
ภควะโต
สันติกัง
สันติกัง
อาคตา
อาทกา
เวลุวะเน
เวรุวะเน
อรันทกัง
อลันทกัง
วิวาเป
วิวาเป
มาคะ
มาคะ
ปุณณะ
ปุณณะ
มิยัง
นิยัง
วัฏฐะ
วัฏฐะ
มานะ
มานะ
กัจฉายายะ
กัจฉายายะ
ตัสมิง
ตัสมิง
สันนิปาเต
สันนิปาเต
ภควา
ภควา
วิสุทธุ
วิสุทธุ
โอสถัง
โพสถัง
อากาสี
อากาสิ
โอวาทะ
โอวาทะ
ปาติโมกขัง
ปาติโมกขัง
อุทิสี
อุทิสิ
อะยัง
อะยัง
อัมหากัง
อัมหากัง
ภควะโต
ภควะโต
เอโก
เอโก
เยวะ
เอวะ
สาวกา
สาวกัง
สันนิปาโต
สันนิปาโต
อโหสิ
อาโหสิ
จตุรังคิโก
จตุรังพิโก
อัฏฐะ
อัฏฐะ
เตระสะ
เตระสะ
ภิกขุ
ภิกขุ
สตานิ
สัตตานิ
สัพเพ
สัพเพ
สังเยวะ
สังเยวะ
ขี นา
ขีนา
สวานัง
สวานัง
ตักกาละ
ภกาละ
สัมมาตัง
สัมมตัง
ปัตตวา
ปัตตวา
อิมัง
อิมัง
ทานัง
ทานัง
สัมปัตตา
สัมปัตตา
อิเม
อิเม
ทันทะ
ทันทะ
ทีปา
ทีปัง
ทูปา
ภูปัง
ทิสการเร
ทุสกาเล
กเหตวา
พเหตวา
อัตโน
อัตโน
กายัง
กายัง
สกการุ
สัปปารุ
ปทานัง
ปะทานัง
กริตวา
ปริตวา
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สัสสาวกา
สัสสาวกา
สังฆสา
สังฆสะ
ยะถา
ยะถา
พุทเท
พุทเท
คุเน
คุเน
อนุสรันตา
อนุสรันตา
อิมัง
อิมัง
ทูปัง
ทูปัง
ปฏิมา
ปฏิมา
พระรัง
พะลัง
ติขตุง
ติขตุง
ปทักขินัง
ปทักขินัง
กริสามะ
กริสามะ
ยะถาคา
ยะถาภะ
หิเตหิ
หิเตหิ
สการเรหิ
สกาเลหิ
ปูชัง
ปูชัง
กุรุมานา
ปุรุมานา
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภควา
ภควา
สัสสาวกา
สสาวกา
สังโฆ
สังโฆ
สุจิระ
สุจิระ
ปรินิพ
ปรินิ
พุโตปิ
พุโตปิ
ยาตเพหิ
ยันตเพหิ
คุเนหิ
คุเนหิ
อตีตา
อาติตา
รัมมณะ
รามณะ
ตายะ
กายะ
ปัญญายะ
ปัญญายะ
มาโน
มาโน
อิเม
อิเม
อัมเหหิ
อัมเพหิ
ขหิเต
ขหิเต
สการเร
สกาเล
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีฆรตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
เอาแต่บาลีคำแปลไม่ต้องเดี๋ยวแปลก็พอดีสว่างพอดีเอาลุกขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเดินตามพระสงฆ์ เวียนประทักษิณสามรอบรอบที่หนึ่งก็สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อิติปิโสรอบที่สองสวากขาโตรอบที่สามก็สุปฏิปันโน โนสุขโตโร กวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิ ติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชา รณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารโนตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจ ตังเวทิตาโพ วินโย หิติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก กาลิโกเน หิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจ ตังเวทิตาโพ วินโย อินทิสวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจ ตังเวทิตาโพ วินโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเนหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจ ตังเวทิตาโพ วินโย อินทิสวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอ หิปัสสิโก โอปะ ยิโก ปัจจ ตังเวทิตาโพ วินโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ทิทานจตาริปุริสยุคานิอา ปุริสปุคารานิสภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปา นายโย ทากินายโย อัญชริ รณิโย อนุตตรังปุญญา ตังโลกาสา ติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อเมจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปา นายโย ทากินายโย อัญชริการณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสา ติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ เม จิปฏิ ปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย
มีใครไหมเราสมมายังอ่ะ ออกกำลังอ่าเดี๋ยวให้เห็นครบก่อน
เดี๋ยวรอแป๊บ
ขาแกไม่ดีเนาะคอยแป๊บหนึ่ง
เนี่ยน่าคิดนะคนขาดีทำไมไม่มาเวียนเทียน เออ มันน่าคิดเออ เนี่ย คนขาไม่ดีสามขายังอุตส่าห์มาเวียนเทียนเออมันก็น่าคิด หรือว่าคนขาดีเขาอิ่มบุญแล้วพอแล้วสงสัยเขาพอแล้ว สมนี่ยังไม่พอนะสมเออ เออ ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าบุญใครบุญท่านใครทำใครได้
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล กุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ ถึงลูกหลานปู่ย่าถึงตายาย ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันมาฆบูชา และสัตว์อื่นๆทั่วพื้นปฐพี ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่มีสุข ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป อย่าได้มีเวรมีภัย สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
มูเลสักยานังนันทิวัตโน เอ วังตะวังวิช โย โหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตบัลลังเก สีเส ปตวิโภคะเร อภิเส เกสาปะพุทธานังอาคัมปัตโต ปะโม ทาติสุนัข ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโห ติตังสุขโนสุโมโหโต จะสุเยนังพรหมจา ริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกรรมังปณิทิเต ปะทากินาปะทากินานิกันตวานา ปาทาเต ปะทากิเน